สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่ สี่ เนาะ เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของผลข้อผลการสอบเนาะ โดย input ที่เรารับเข้ามาคือมีห้าคือมี สาม ตัว อ่า คือมี ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า โดยข้อมูลที่เขาบอกก็คือข้อมูลในแต่ละตัวเนี่ยจะมีคะแนนเต็มของมันอยู่ คือตัวที่ หนึ่ง เต็ม สิบ ตัวที่ สอง เต็ม สี่สิบ ตัวที่ สาม เต็ม ห้าสิบ และว่าผลลัพธ์ output เนี่ยเป็น pass หรือว่าเป็น fail เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละตัว ตัวแยกในแต่ละตัวนะ ไม่ใช่การผลรวม ก็คือตัวที่หนึ่งเนี่ยต้องเกิน ห้าสิบ เนาะหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ อ่าโดยที่ห้ามตัวใดตัวหนึ่งตกเลยอ่าเพราะฉะนั้นทุกตัวต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ก็คือ ห้า คะแนนผ่าน ยี่สิบ คะแนนผ่าน ยี่สิบห้า คะแนนผ่าน โอเคเรามาเขียนกันเลย ตัวแรกเราก็ต้องรับค่าข้อมูลมาก่อน เป็น A B C เหมือนเดิมง่ายที่สุด put มีเท่ากับ in input C เท่ากับ in input ต่อมา เราจะทำการเช็คว่ามันผ่านไหม โดยการใช้เครื่องหมายเครื่องตัวใช้ if ในการเช็ค ก็คือเราเช็คว่า A เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ไหมอ่าเพราะเราคิดจริงๆเราคิดได้เลยเนาะคะแนนเต็ม สิบ ถ้าจะผ่านครึ่งก็ต้อง ห้าอ่าแล้วเราใช้เครื่องหมาย and เชื่อมเงื่อนไขต่างๆ B ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ C ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า แบบนี้ต้องมีตัวเชื่อมเลยนะ and แต่ละตัวมีตัวเชื่อม and กัน ก็คือทุกตัวต้องเป็นจริง เราถึงจะเป็นว่า pass ผ่าน ส่วนตัวที่เหลือก็คือไม่ผ่าน เราก็ใช้เป็น else ไปเลย print fail เรามาทดสอบกัน ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า pass ตัวหนึ่ง สี่ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ fail เท่านี้เลยครับ